สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับดวงชะตาของคนปีมะเมียที่เกิดวันอังคารนะครับ ดวงชะตาของคนปีมะเมียที่เกิดวันอังคาร คนปีมะเมียที่เกิดวันอังคารต้องโฉลกเป็นม้าพระราชา โดยตามเกณฑ์ชะตา ในวันเด็ก มักจะประสบกับความยากลำบากในชีวิตเพราะจะเป็นกำพร้าหรือมีคนขอไปเลี้ยง หรือมีเหตุจำเป็นต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดหรือถิ่นที่อยู่อาศัย ที่สำคัญก็คือเป็นคนมีโรคประจำตัวทำให้ตนเองต้องประสบกับความยุ่งยากอยู่เสมอ ยังดีที่ว่ามีคนคอยอุปการะอยู่เสมอ จะทำการทำงานอะไรผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความเมตตาช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ชีวิตของคนปีมะเมียวันอังคารเหมือนดังลูกคลื่น มีขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอ อาจจะต้องเสียของรักอยู่บ่อยครั้ง มีการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เป็นประจำ คนปีมะเมียที่เกิดวันอังคารค่อนข้างอาภัพตรงที่ว่า ไม่ค่อยมีญาติพี่น้อง หรือไม่ค่อยมีใครสนใจเอาใจใส่ จะพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ได้เลย โดยปกติ คนปีมะเมียที่เกิดวันอังคาร จะเป็นคนที่พูดจาไพเราะสามารถเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้โดยสะดวกเพราะจะทำอะไรจะมีลักษณะเกรงใจผู้ใหญ่อยู่เสมอ เป็นคนที่ถือเอาความจริงเป็นหลัก แต่เมื่อถึงคราวโกรธขึ้นมาแม้แต่ช้างก็ยังฉุดเอาไว้ไม่อยู่ ไม่ค่อยมีความมั่นคงทางด้านจิตใจ เพราะ ผ่านการประสบความทุกข์ยากมาตั้งแต่เด็ก สามารถทำงานทุกอย่างได้สำเร็จเพราะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี เมื่อเกิดปัญหาหรือข้อผิดพลาดเกิดขึ้นจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเต็มที่ เป็นคนที่เจ้าทิฐิคนหนึ่ง มีอารมณ์แปรเปลี่ยนอยู่เสมอ ในวันหนึ่งหนึ่ง สามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้หลายๆครั้ง คนปีมะเมียที่เกิดวันอังคาร มักพึ่งพาญาติพี่น้องของตนเองไม่ค่อยได้แต่ก็สามารถพึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ตลอดจนพรรคพวกเพื่อนฝูงได้ นับเป็นคนที่มีบุญพอประมาณ เนื่องจากโดยพื้นฐานเป็นคนจิตใจดีเป็นคนจิตใจกุศล เมื่อตกยากไปที่ไหนก็มักจะมีคนให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ คนปีมะเมียที่เกิดวันอังคารจะมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ดีเพราะจะมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระ แต่ให้ระวังเรื่องคดีความไม่จำเป็นให้อยู่ห่างๆไว้ ดวงอุปถัมภ์อยู่ในขั้นที่ดีมากไม่ต้องกลัวตกอับ จะมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คน แต่ก็ต้องรู้จักพิจารณาเป็นรายๆไปไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดความลำบากกับตนเอง สามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้เร็วกว่าพรรคพวกเพื่อนฝูง เพราะความสามารถและมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ที่สำคัญอย่าลืมตัว และรู้จักดูแลเอาใจใส่ผู้มีพระคุณ กล่าวโดยสรุป คนปีมะเมียที่เกิดวันอังคารจะมีชีวิตความเป็นอยู่โดยทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์ในแต่ละช่วงอายุ ข้อควรปฏิบัติและข้อควรระวังในแต่ละช่วงอายุนะครับของคนปีมะเมียที่เกิดวันอังคาร ช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี ช่วง สาม ปีนี้จะมีเกณฑ์ชะตาไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังอาจล้มป่วยต้องถึงมือหมอได้ในระยะนี้ ช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปี ระยะ สามถึงสี่ ปีนี้ เป็นช่วงชีวิตที่โรแมนติกของคนปีมะเมียวันอังคาร อาจจะได้พบกับคู่รักหรือคู่ครอง บางรายมีข่าวดีได้เข้าแต่งงานเข้าพิธีวิวาห์ในระยะนี้ ช่วงนี้จะมีเงินทองมาก เพราะจะได้ลาภลอย ช่วงอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปี ชีวิตช่วงนี้กล่าวได้ว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของคนปีมะเมียวันอังคาร เนื่องจากในระยะนี้จะมีลาภลอยมาก คิดเรื่องการเรื่องงานหรือธุรกิจก็ทำสมหวังไปทุกอย่าง ชีวิตมีความสุขมาก ในระยะนี้ธุรกิจกำลังไปได้ด้วยดี สามารถทำกำไรได้ดีมากๆ ในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ปี ชีวิตช่วงนี้จะมีปัญหาและอุปสรรคมาก อย่างที่คนโบราณบอกว่าย่างเข้าสู่วัยเบญจเพส คือย่างเข้า ยี่สิบห้า ปี ระยะนี้ต้องระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บแทรกซ้อน หรืออาจสูญเสียของรัก มีเรื่องเสียเงินเสียทองมากมาย เพื่อนกลับกลายเป็นศัตรู หาเรื่องทำร้ายท่านอยู่ในช่วงระยะนี้ ข้อแนะนำควรหมั่นทำบุญทำสังฆทานบ่อยๆ เรื่องหนักๆจะได้เบาบางลงและคลี่คลายไปในทางที่ดี ช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ปี ชีวิตช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ได้เงินทองมาก จะหยิบจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด อย่างไรก็ตาม อย่ากอบโกยเงินทองจนเพลิน หันมาดูแลสุขภาพบ้าง มีเกณฑ์ชะตาที่ต้องล้มป่วย มีโรคแทรกซ้อนได้ในช่วงระยะนี้ อาจจะทำให้ธุรกิจชะงักชั่วคราว แต่ก็ไม่เสียหายมากนัก ในช่วงอายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ปี ระยะ หนึ่งถึงสอง ปีนี้ ดวงชะตาจะไม่ค่อยดี ทำอะไรต้องระมัดระวังและรอบคอบ อาจจะมีเรื่องจนเป็นคดีความต้องเสียเงินเสียทอง ระยะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มตีตัวออกห่าง สาเหตุมาจากปากของท่านเอง ดังนั้นชีวิตช่วงนี้จะประสบความยุ่งยากบ้าง แต่เจ้าตัวก็จะไม่ค่อยสนใจนัก ช่วงอายุ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด ปี ชีวิตช่วง สามถึงสี่ถึงห้า ปีนี้ ถือได้ว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดช่วงหนึ่ง ของคนปีมะเมียวันอังคาร เนื่องจากชีวิตช่วงนี้ ท่านจะมีความสะดวกสบายทุกอย่าง การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่จะมีความเจริญก้าวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างมาก ระยะนี้จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีไปหมด ช่วงอายุ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ปี ระยะนี้เงินทองจะหลั่งไหลสู่ท่านมากมาย จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ธุรกิจที่ทำอยู่ก็ประสบความสำเร็จ มีกำไรมากในระยะนี้ ซึ่งจะอาจจะทำให้ท่านประมาทและลืมตัว จะทำให้เกิดความเสียหายในภายหลัง เพราะฉะนั้นทำอะไรจงอย่าประมาทมีสติอยู่เสมอ ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปี ช่วง สองถึงสาม ปีนี้ ตามเกณฑ์ชะตาจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ควรระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย หมั่นดูแลตนเองให้ดี อย่าให้มีโรคแทรกซ้อน ระยะนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหน ต้องระมัดระวัง อย่าประมาท มีความรอบคอบอยู่เสมอ ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องเกิดเรื่องเสียเงินเสียทอง ช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ด ปี ชีวิตช่วงนี้กล่าวได้ว่าเป็นช่วงที่สดใสของคนปีมะเมียวันอังคาร การงานหรือกิจการที่ทำอยู่จะเจริญรุ่งเรืองดีมาก ช่วงอายุ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ปี ในช่วง สาม ปีนี้เป็นช่วงที่มีความสุขและความทุกข์ปะปนกันไป แต่โดยมากจะเป็นความสุขมากกว่า ช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีจนถึงสิ้นอายุขัย ชีวิตบั้นปลายของคนปีมะเมียวันอังคาร เป็นชีวิตที่มีความสุขพอสมควร ไปได้เรื่อยๆ จนถึงสิ้นอายุขัย คนปีมะเมียที่เกิดวันอังคาร โดยตามเกณฑ์ชะตาจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับโรคหัวใจ เนื่องจากที่ผ่านมามักมีเรื่องกระทบกระเทือนทางจิตใจอยู่เสมอ สำหรับเลขมงคลของคนปีมะเมียที่เกิดวันอังคารนะครับ ได้แก่ หนึ่ง สี่ ห้า แปด ครับผมสำหรับดวงชะตาของคนปีมะเมียที่เกิดวันอังคาร ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้ติดตามรับฟัง สำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีกับทุกท่านครับ เจอกันในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ